สัประยุทธ์ทะลุฟ้าตอนที่ สามร้อยสาม ถึงตอนที่ สามร้อยสี่ เอาละครับก็กลับมาต่อกันเลยดีกว่าครับกับสัประยุทธ์ทะลุฟ้านะครับเสี่ยวเยี่ยนของเราจะตื่นจากห้วงแห่งการหลับไหลมาเป็นเวลาหนึ่งปีไหมนะครับเพราะว่าความเดิมตอนที่แล้วนะครับเปลวเพลิง สามพัน โชติช่วงนะครับเหมือนกำลังจะบอกเสี่ยวเยี่ยนแล้วว่าตื่นได้แล้วจะนอนไปถึงไหนกันเนี่ยแล้วตอนที่แล้วเมดูซ่าก็โผล่มาพร้อมกับลูกหนึ่งนะครับเรียกได้ว่ามันเจ็บกระดองใจมากนะครับมาแรงแซงทางโค้งทุกคนจริงๆนะครับคนอื่นได้แค่อวยนะครับอันนี้ได้ลูกเลยนะครับแต่เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปเดี๋ยวเราไปเรื่องกันต่อเลยดีกว่าครับโอเคครับณตอนนี้ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับเนื่องจากว่าทางช่องเราเคยใช้ภาษาไทยของเพจบาทเดียวนะครับและตอนนี้ยังคงใช้คำแปลของเพจบาทเดียวอยู่นะครับซึ่งใครที่ค้างนะครับอยากอ่านตอนล่าสุดทันจีนนะครับส่วนภาพนี้ก็คือช่องทางการ donate ให้เพจบาทเดียวนะครับสามารถไปติดต่อเพจบาทเดียวที่ใต้ description นี้ได้เลยนะครับใคร donate เกินหนึ่งร้อยบาทขึ้นไปนะครับติดต่อส่งสลิปได้ที่เพจบาทเดียวนะครับเพื่อเข้ากลุ่มกาแฟและอ่านตอนล่าสุดทันจีนก่อนใครได้เลยนะครับนี่เจ้าได้เห็นกับผู้นำศาลาคนใหม่แล้วหรือยังเอ๊ะมีด้วยเหรอคนที่เพิ่งจะเข้ามาที่ศาลาดาราล่วงหล่นน่ะหนึ่งปีแล้วนะที่ไม่ได้เห็นคนเข้ามาแบบนี้มาก่อนแน่นอนเพราะว่าเขาน่ะเป็นถึงศิษย์ของผู้นำเหยาจุนจือก็ต้องได้กลายเป็นผู้นำคนใหม่แน่ๆนี่นี่นี่เรื่องเรียนน่ะไม่เห็นจะรู้ดีเท่าข้อมูลของท่านอาจารย์เลยนะข้ายังไม่รู้เลยว่าเขาแข็งแกร่งตรงไหนหรือเปล่าแต่น่าเสียดายแล้วศิษย์พี่ชิงล่ะจะไปอยู่ที่ไหนกันนี่แน่จิตใจไม่สงบนิ่งหากเจ้ามีเวลามากพอแล้วล่ะก็ที่จะซุบซิบเรื่องคนอื่นเอาเวลาไปฝึกฝนลมปราณให้ตัวเองซะไม่อย่างนั้นก็ตามข้าไปที่ห้องโถงเตรียมรับบทลงโทษพี่หญิงชิงหลวนเฮ้อพี่เสี่ยวท่านจะนอนอีกนานแค่ไหนกันนะ เกิดอะไรขึ้นแผ่นดินไหวแผ่นดินไหวงั้นเหรอทางหอดาราหรือว่าจะ เสี่ยวเยี่ยนเกิดอะไรขึ้นกันหรือว่าเจ้าหนูนั่นจะออกมาแล้วหือหือ พื้นที่มิติช่องว่างถูกเปิดหรือว่าเสี่ยวเยี่ยนจะกลายเป็นมหาวีรชน เออ ฮัทใช่เอ๊ะเอ๊ะนี่ข้าเอ๊ะเสื้อผ้าข้าล่ะเสี่ยวเยี่ยนเดี๋ยวช้าก่อน เลื่อนระดับเป็นมหาวีรชนแล้วเหรอพี่เสี่ยวเยี่ยนท่านนี่สุดยอดจริงๆโหหล่อจังแถมยังแข็งแกร่งอีกด้วยข้าข้าชอบแน่นอนเขาจะต้องได้กลายเป็นผู้นำประมุขศาลาคนใหม่แน่ๆพี่หมียักษ์ท่านกอดจนข้าจะตายแล้วนะชะช่วยข้าด้วยที่แท้ก็เป็นเช่นนี้นี่ข้าหลับอยู่บนศาลาดารานานนับปีกว่าเลยสินะดูท่าครั้งนี้ข้าจะโชคช่วยจริงๆแล้วล่ะใช้พลังดวงดาวปลุกพลังไฟและโอสถต่างๆที่ข้ามีคอยเกื้อหนุนและเสริมพลังข้าที่หายไปจนมีโอกาสได้ขึ้นไปถึงระดับมหาวีรชนไปซะได้จริงสิอาจารย์ล่ะเขาสบายดีหรือเปล่าเขาจะเจ้าดูเอาเองเถอะอะไรกันหรือว่าอาจารย์เขาปะเป็นไปไม่ได้ จ้าเอ๋ตกใจใหญ่เลยสิท่า ฮ่าฮ่าเจ้าเด็กโง่เอ้ย เจ้าเฒ่าหน้าโง่ในที่สุดท่านก็กลับมาแล้ว ข้ากลับมาแล้วล่ะ เจ้าหนูเสี่ยวเยี่ยน เอาล่ะเอาล่ะ ผู้ชายสองคนมากอดกันแบบนี้น่าอึดอัดจะตายไป ข้าขอพูดอะไรหน่อยในฐานะอาจารย์ของเจ้า เอ๊ะ จะพูดอะไรงั้นเหรอ เจ้ากล้านอนหลับอยู่บนหอดาราในสภาพโป๊เปื่อยตั้งปีกว่า ช่างกล้าช่างกล้าจริงๆ นี่มันใช่เรื่องที่จะพูดไหมเนี่ย ตายซะเถอะท่านอาจารย์ เอาล่ะ เวลาพูดคุยเอาไว้ทีหลังก็แล้วกัน เหยาเฉินถูกช่วยชีวิตและกลับมาได้ แต่สภาพของเขานั้นก็ยังไม่สู้ดีเท่าไหร่นะ ฮ่าฮ่าปัญหาแค่นี้เองก็แค่พลังวิญญาณส่วนดั้งเดิมหายไปเกือบหมด แต่ก็ได้เจ้าหนูเยี่ยนถ่ายเทพลังไฟแห่งชีวิตเอาไว้ให้ ข้าก็เลยรักษาสภาพร่างกายของข้าได้อยู่นะ มันจะไปแค่นี้ได้ยังไงกันเล่า พลังวิญญาณที่อยู่ในร่างกายเดิมนั้น คือจิตวิญญาณที่แท้จริง เป็นรากฐานของพลังชีวิต มันจำเป็นต้องใช้เวลาฟักฟื้นซึ่งนานมากสักพัก แต่จะให้ออกมาโลดแล่นเหมือนแต่ก่อนก็ยังทำไม่ได้ แล้วจะให้มันเป็นปัญหาเล็กๆได้ยังไงกัน ผู้อาวุโสเฟิงท่านพอจะรู้วิธีช่วยเติมเต็มจิตวิญญาณดั้งเดิมกลับมาได้หรือเปล่า อืม เรื่องนี้นะในช่วงที่เจ้านอนหลับยาวมาปีกว่านั้นข้าได้ค้นหาวิธีและข่าวต่างๆ ที่จะช่วยจนในที่สุดก็ได้พบกับตำราโบราณเข้า ในนั้นมีอยู่สองอย่างที่จะสามารถเติมเต็มพลังวิญญาณดั้งเดิมเอาไว้ได้ นั่นก็คือผลทารกและหลิงหลงเถียนจื่อตราบใดที่สามารถหาหนึ่งในนั้นได้ ก็น่าจะพอช่วยชีวิตเหยาเฉินเอาไว้ได้เช่นกัน แต่พูดตามตรงเลยนะ ของสมบัติสองอย่างนั้นข้าทั้งชีวิตนี้ก็ไม่เคยพบเห็นมาก่อนเลย มันน่าจะเป็นสิ่งที่หาได้ยากยิ่งกว่างมเข็มในมหาสมุทรหรือหาเปลวเพลิงแห่งชีวิตแท้จริงเสียอีก ถ้าหามันยากก็ไม่ต้องให้วุ่นวายก็ได้นี่ หุบปากไปเลย ต่อให้มันเป็นเรื่องที่แต่งขึ้นหรือไม่ก็ตามทั่วทั้งทวีปภาคกลางข้าจะตามหาและช่วยชีวิตอาจารย์ให้ได้ เยี่ยมมากเมื่อเจ้าตัดสินใจแล้วย่อมไม่มีปัญหาข้อมูลล่าสุดบอกไว้ว่าที่ซากปรักหักพังโบราณในแถวเมืองโม่ที่แห่งนั้นมีร่องรอยของขนทารกสถิตอยู่ เพื่อป้องกันการแก้แค้นของพวกหอวิญญาณศาลาดาวตกเลยจำเป็นต้องหาคนเข้าช่วยเหลือ แต่เมื่อเจ้าตื่นขึ้นแบบนี้ก็ดีนัก นี่คือโชคชะตาและเหล่าเสี่ยวเยี่ยนภารกิจที่ยิ่งใหญ่ถูกมอบหมายให้แก่เจ้าแล้ว จงรีบออกตามหาของที่หายากเหล่านี้เถอะ ไม่มีปัญหาเพื่อให้อาจารย์ของข้ากลับมาแข็งแรงเหมือนเดิมข้าพร้อมบุกน้ำลุยไฟ เพื่ออาจารย์แบบนี้ซาบซึ้งใจจริงๆ ณ เมืองโม่เขาหมื่นลูก เสียงร้องแบบนี้ <laughs> ดูท่าคงเป็นตระกูลไหนไม่รู้ทำซ่าเข้าไปละสิท่าช่างไม่รู้จักตนเองเสียจริงๆ ตำหนักวายุอัศนี นิกายเมคาอสูรวิหกเพลิง มีเวลาแค่วันเดียวที่ผนึกจะถูกเปิดออก ดูท่านี่คงเป็นทางเข้าแน่ๆ คู่ระดับมหาวีรชนให้ทำการเข้าไปทันที นิกายหุบเขาเยือกแข็ง ระดับบรรพบุรุษให้เตรียมพร้อมต่อสู้ นิกายส่วนหมิง พวกเราจะต้องออกมาให้ได้ ดินแดนอสูรเป็นสถานที่ที่อยู่ตรงพื้นที่ภาคกลาง เป็นที่ตระกูลโม่อาศัยอยู่มากที่สุด ภูมิหลังของชิงหลวนคุ้นเคยกับที่นี่เป็นอย่างดีเลยล่ะนะ น้องชิงหลวนเจ้าสามารถพาพวกเราเข้าไปยังดินแดนอสูรได้เลยสินะ เยี่ยมไปเลย ดินแดนอสูรภูมิประเทศส่วนใหญ่ราวๆร้อยละเจ็ดสิบของตระกูลโม่โฉ ซึ่งในทวีปตู้ฉีน่ะตระกูลโม่ถือเป็นสามตระกูลใหญ่พอควรเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นเผ่ามังกรโบราณไถสู ตระกูลวิหกสวรรค์ อสรพิษเหลื่อมแห่งเก้านรการ ในบรรดาเหล่าอสูรทั้งหลายผู้ที่เกี่ยวข้องกับสายบริสุทธิ์มากที่สุด ก็คงเป็นอสรพิษเหลื่อมเก้านรการ แต่สายเลือดของพวกเขานั้นน้อยลงน้อยลงเข้าไปทุกที ในทางตรงกันข้ามสายเลือดของอสูรวิหกสวรรค์นั้นค่อนข้างที่จะคัดกรองสายเลือดโดยตรง แต่ก็ยังมีปะปายอยู่บ้าง ส่วนมังกรโบราณไถสูไม่เคยได้ยินว่าปรากฏจากที่ไหนมาก่อนเลยเฮ้อก็ผู้สายโลหิตของวิหกสวรรค์นั้นน่ะไม่ได้บริสุทธิ์อย่างแท้จริงอยู่แล้ว เจ้าไม่เห็นพูดได้ชัดเจนเลย ถ้าหากย้อนกลับไปถึงสายพันธุ์โบราณที่บริสุทธิ์แล้วล่ะก็ ในโลกนี้น่ะไม่มีปรากฏขึ้นมาแล้วล่ะนะ ส่วนสายพันธุ์มังกรโบราณไถสูเอง ใช่ว่าจะไม่ปรากฏให้เห็น เพียงแค่เจ้านั้นยังไม่เคยได้ยินและไม่เคยพบเห็นเท่านั้นเอง ชิงหลวนน่ะเป็นคนของดินแดนอสูรย่อมรู้ดีเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ ถ้าหากสายพันธุ์ของมังกรโบราณไถสูนั้นไม่อยู่จริง ทำไมข้าคนนี้จะไม่เคยได้ยินข่าว ทำไมข้าจะไม่รู้ เจ้าเนี่ยความรู้น้อยนะ ข้าพูดจริงๆเลยนะ เจ้า ฮ่าฮ่าเอาหน้าทุกคนต่างก็เป็นสหายกันและกัน อย่ามาทะเลาะเพราะเรื่องแค่นี้เลย ก็นางชวนข้าหาเรื่องก่อนนี่นา เอ๊ะ แย่แล้วข้างหน้านี้มีเรื่องเกิดขึ้น เฟยเทียนพวกเจ้าหอวายุอัศนีชักจะมากเกินไปแล้วนะ พวกเจ้ากลับกล้ามาทำร้ายคนแบบนี้ไม่เห็นพวกเราหอดาวตกอยู่ในสายตาเลยใช่หรือไม่ ฮะ พวกเจ้ารู้แล้วแต่ตกอับทั้งนั้น ทำไมไม่มองชะโงกดูเงาตัวเองบ้างเล่า ต่อให้เฝิงเซียนจะอยู่ที่นี่ในวันนี้ ก็สู้พวกเราทั้งสี่คนไม่ได้หรอกนะ ข้าน่ะ คือผู้ที่จะจัดการให้หอวายุอัศนีกลับมามีชื่ออีกครั้ง นั่นแซ่ผู้ชนะก็คือผู้ที่เหนือกว่า ส่วนผู้แพ้ก็หุบปากไปอย่างที่สว่าเขาทำกันเถอะ ฮ่าฮ่าไปซะเจ้าพวกขยะเอ้ย นี่พวกเจ้าฮะอ้าใครกันกล้ามาทำร้ายหอวายุอัศนีของข้ามันเป็นใคร ฮ่าเฟยเทียนไม่ได้พบกันตั้งนานเจ้ายังทำตัวน่ารำคาญไม่เปลี่ยนเลยนะ เสี่ยวเยี่ยนนี่แกมาอยู่ที่นี่ได้ยังไงกัน ผู้โสหูผู้โสฉี แม่นางชิงหลวนโชคดีที่พวกเจ้ายังมาได้ทันเวลา พวกท่านไม่เป็นอะไรใช่ไหมข้าได้รับข่าวก็รีบนำประมุขน้อยมาด้วยเลย ฮ่าส่วนท่านนี้คือประมุขน้อยใช่หรือไม่คารวะประมุขน้อยแห่งหอดาวตก ผู้อาวุโสทั้งสองไม่ต้องมากพิธี นี่คือโอสถฟื้นฟูลมปราณพวกท่านนำไปให้คนที่บาดเจ็บพวกเขาก่อนเถอะ ขอบคุณประมุขน้อย ประมุขน้อย คิดไม่ถึงเลยว่าเจ้าเด็กคนนั้นจะกลายมาเป็นประมุขน้อยของหอดาวตกไปเสียได้ ดูท่าว่าข้าจะประเมินเจ้าต่ำไปจริงๆ แต่ทว่าไม่รู้เลยว่าเจ้านั้นรู้ตัวหรือไม่ว่าหอดาวตกในยามนี้ไม่มีคนแทบอาศัยอยู่แล้ว เจ้า เจ้าพูดอะไรน่ะ ข้าเองก็ได้ยินมาเหมือนกันว่าหอวายุอัศนีและตระกูลวิหกสวรรค์มีความสัมพันธ์อันดีต่อกัน ยิ่งไปกว่านั้นก็ทำให้รับรู้ว่าพวกเจ้านั้นกดดันให้คนของหอดาวตกของข้าต้องบาดเจ็บ ในฐานะที่ข้าเป็นถึงประมุขน้อยของพวกเขา ถ้าหากข้าไม่จัดการให้เรียบร้อย คงไม่มีหน้าไปเผชิญหน้ากับพวกเขากันแน่ล่ะนะ ก็ดีนี่ในปีนั้นเจ้ายังทำได้แสบนะข้าจะได้คิดบัญชีคืนให้แก่เจ้าเสียเลย อ้า หนักหนักมากแรงกดดันของพลังนี้มันเป็นไปได้ยังไงกัน ท่านประมุขเฟยปล่อยให้คนไร้ประโยชน์แบบมันมาสู้แบบนี้ ดูท่าหอวายุอัศนีคงไม่มีคนแล้วสินะ แค่ฝ่ามือเดียวก็แข็งแกร่งแล้ว โอ้โห ประมุขน้อยของพวกเราก็มาถึงจนได้ ประมุขน้อยไม่เพียงแต่กลับไปยังหอดาวตก แต่ก็ยังมาช่วยเหลือพวกเราอีกด้วยโคตรเท่ไปเลย เด็กที่ไม่รู้จักคำพูดของตนที่นี่ไม่ใช่สถานที่ที่พวกเจ้าจะมาปากพล่อยได้ง่ายๆนั่นมันพวกอสูรอัศนีแถมยังมีเหล่าผู้นำเผ่าอสูรพยัคฆ์และหมาป่าจันทราเงินอีกด้วย ผู้นำอสูรทั้งสองคนดินแดนอสูรเป็นถึงระดับมหาวิทยาชนสองดาวนี่พวกเขาจะมาร่วมมือกันจัดการประมุขน้อยอย่างนั้นเหรอประมุขน้อยจะรับมือไหวหรือเปล่านะ ที่แท้ผู้อาวุโสอัศนีก็มาด้วยงั้นหรือเนี่ยหอวายุอัศนีมาโจมตีหอดาวตกของข้าทำลายชื่อเสียงของหอดาวตกของข้าถึงขนาดต้องทำให้ผู้อาวุโสอัศนีผู้นี้ต้องออกหน้ามาด้วยเลยหรือไงกัน กล้าที่จะเผชิญหน้ากับระดับมหาวิทยาชนสามคน คิดไม่ถึงเลยว่าประมุขน้อยของเราจะมีความกล้าขนาดนี้ เจ้าหนูเป็นแค่เผ่ามนุษย์มายังดินแดนของอสูรไม่รู้จักประมาณตนเสียจริงๆ ที่นี่เน่ะไม่ใช่สถานที่ที่เจ้าจะมาอวดเบ่งได้หรอกนะ ทำได้แค่นี้จริงๆสินะ ลมปราณนี่มันคือสี่มหาวีรชนเป็นไปไม่ได้ในยามนี้หอดาวตกมีมหาวีรชนมากมายขนาดนี้เชียว
ณตอนนี้ขออนุญาตประชาสัมพันธ์สติกเกอร์ลายช่องนะครับ มี สอง เวอร์ชันก็คือเวอร์ชันมีตัวหนังสือกับไม่มีตัวหนังสือสำหรับใครที่สนใจนะครับ สามารถเลือกซื้อได้ที่ใต้ description นี้นะครับ ผมแปะลิงก์ไว้ให้ละ
ธรรมดาแหละครับเจอตี้เสี่ยวเยี่ยนเข้าไปนะครับ มีหงอกันทุกคนนะครับ แต่เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปนะครับ เสี่ยวเยี่ยนของเราตอนนี้อยู่ในฐานะประมุขของหอดาวตกไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เรียกได้ว่าพอมันตื่นขึ้นมานะครับ มันก็เลื่อน rank ไปจนถึง rank สูงสุดเลยนะครับ สมแล้วจริงๆนะครับที่มันเติมทูมาเยอะนะครับ แต่เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปนะครับ ไว้เรามาติดตามกันอีกทีในวันหน้านะครับ ส่วนสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ